ตกไม่เป็นเวล่ำเวลามันก็น่าเบื่อหน่ายเหมือนกันนะ สวัสดีจ้านะคะ ยินดีทักทายนะคะ คนยโสธรนะคะ ดุษณีสปาชาแนล คิดถึงพวกท่านในเวลาฝนตกกับฝนไม่ตกนี่แหละ เป็นอย่างไร ฝนจะตกหรือฝนไม่ตก โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาแวะ เป็นกำลังแรงใจนะ ทิดคิมมาดูแม่ฝนตก ไม่เป็นเวล่ำเวลาเมื่อเช้าก็แดดจ้าพอนึกจะตกก็ตก ขอบคุณน้องคิม ก๊อกก๊อกก๊อกแม่ก็นั่งเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละครึ้มมา นึกว่าฝนฟ้ามันจะหมดไปแล้ว สวัสดีทักทายค่ะลูก ขอบคุณที่ว่างแวะมาทักทายนะคะนอนได้ยินไหมเสียงฟ้าอยู่ไกลๆนู่นน่ะ ขึ้นมาทักทายเป็นคลิปสั้น เป็นไงบ้าง หนาวนะเนี่ยวันเนี้ย ช่วงเช้านะแดดจัด พอมาบ่ายนะมาครึ้มฝนมาตกซะแบบนี้ น่า ปวดตับดีไหม น่าโมโห น่ารำคาญ อย่าลืมกดไลค์ให้แม่เด้อ ยังเป็นเลขศูนย์อยู่ เป็นอย่างไร เออ แม่ก็งงอยู่เหมือนกันเนี่ยว่า แป้นพิมพ์แม่มันก็ไม่นั่น แป้นพิมพ์มันก็เป็นยังไงอยู่ ดูหน่อย ขอบคุณดวงตาสวรรค์นะคะ เฮ้ย อากาศแบบนี้ชวนให้ปวดหัว ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นคนที่เขาชอบนอนกลางวันเขาก็นอนกลางวันเขาก็สดชื่นดีหรอก วัยแม่น่ะมันเลยรุ่นไปแล้ว <laughs> มันวัยเลยรุ่น มาเด้อมาเด้อ ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจ น้องกิมขับรถอยู่หรือเปล่าตอนนี้ปลอดภัยเด้อลูกชาย ขับรถปลอดภัยเด้อลูกชายไปไหนมาไหนก็ลำบากแหละช่วงนี้ ฝนฟ้า เมื่อกี้ลมแรงมากเลย สวัสดีจ้างามจนหลอน ขอบคุณนะคะขอบคุณงามจนหลอนนะคะมา ทักทายกับพี่คิมเขาหน่อย พี่น่ะเนอะพี่คิมจ๋า ขอบคุณมากๆ ขึ้นสัก5-6 นาทีน้องแหม่มเอ้ย คิมเอ้ย คืนนี้สงสัยจะไม่คือแหละถ้าเป็นแบบนี้ นี่แหละเขาเรียกว่าจอบจอบหลอย มันเงียบผิดปกติไงวันนี้นกกระรอกมันก็ไม่ผ่าน มันไปอยู่ตรงไหนแม่ถึงได้บอกสักพักหนึ่งลมมันก็ตึงตึงมา ไม่ใช่ภูกระดึงนะเฟ้อจะมาลมพัดตึงตึงอะไรมานะคะ ดินฟ้าอากาศก็ไม่อำนวยให้ มันก็แปลกกระรอกสองตัววันนี้ไม่เห็นทั้งวันนะปกติมันจะวิ่งตามสายไฟมันจะวิ่งกระโดดมาตรงต้นไม้ สองสามต้นที่อยู่ในบ้านเนี่ยโดดไปโดดมาแม่ก็คอยสอดคอยส่อง อันนี้ก็เงียบ งามจนหลอน เพิ่งคลอดลูกหรือเปล่ากระรอก เออ น่ะ ได้ยินไหมเสียงฟ้าเนี่ย นิดนึงนิดนึง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหนุ่มสาว ที่แวะมาทักทาย ขอบคุณทุกทุกท่านที่มาดูย้อนหลังเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ แม่เองแม่ก็ นั่งเฝ้าฝนอยู่แบบนี้ 7 นาทีพอน้องแหม่มน้องคิม คนลึกลับนี่นี่นี่เจอคนลึกลับแล้ว ป้าน่ะตามตลอดนะ ตามตลอด ป้าลืมกลับ ทุกเที่ยวแหละคนลึกลับมันหมานมันหมานนะคะ น้องแหม่มจ้านะคะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณนะคนลึกลับนะคะ อีก1 นาทีป้าก็ลงแล้วล่ะค่ะ ขึ้นคลิปสั้นเฉยๆยังไงคืนนี้ก็ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้เจอกันแล้วคืนนี้ ดูท่าทางฝนฟ้าเป็นแบบนี้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้ทักทายนะคะ ขอบคุณที่จะมาย้อนหลังด้วยนะคะ ทักทายนะคะ ทุกกำลังใจสวัสดีครับพี่แหม่มนะคะ โอเคนะคะ ยกมือขึ้น bye bye เลยล่ะคนลึกลับ นนทบุรีตกอย่างหนักเลยค่ะนั่นแหละ ที่นั่นก็ตกที่นี่ก็ตกเป็นอันว่าเราเจ้ากันนะคะ ขอบคุณที่แวะนะคะ ขอบคุณจากใจขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะทิพคิมนะคะ ขอบคุณคนลึกลับนะคะ ขอบคุณงามจนหลอนนะคะบ๊ายบายนะคะ